สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มาอยู่กับผมนะครับ ในช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับเนาะ ก็สำหรับเช้านี้ก็ถึงหน้างานแล้วครับ นี่นะครับ ร้านนี้ผมเคยมาแล้วนะครับ มี FC ด้วยนะครับ บ้านนี้นะครับ บ้านผมตัวนี้นะครับสำหรับคลิปเด็กคลิปก่อนนะครับ ที่ผมลงไปนะครับ นี่ครับ โอ้จัด3 สอบเลยวะครับ <laughs> แบกไปเลย150 โลอ่ะ มาผมจับซอย บักลาสีเดียหลังเนอะ ไปเฮ็ดอันใดเนาะครับเนี่ย
โอ้ยไปเทพื้นนั่น
เทพื้น
มอง รถนั่นแล่นเข้าแล่นออก
ครับ ขออนุญาต
เห็นไปจอดหลายๆนั่น
จับรถช่วยตาก่อนนะครับ
จอดไว้แล้วมันนั่นนี่
แป๊บหนึ่งครับ ไป เจ้าครับเจ้า <laughs> นี่ครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้าน สงวนทรัพย์นะครับ สงวนทรัพย์วัสดุนะครับผม อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดผ้าแล้วนะครับ รอคนงานเขาตักเลสมาให้นะครับ ก็จะเป็นลงเลสนะครับ เส้นที่มาก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ปากทางเข้ามานะเข้าจากเส้นหลักเข้ามาประมาณ100 เมตรนะครับ จะเห็นร้านอยู่ขวามือนะครับ เส้นร้อยเอ็ดอาจสามารถครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูปัญหาของรถนะครับ ตอนนี้นะครับ เกิดปัญหาแล้วครับผม นะครับ เที่ยวนี้ จะซ่อมหรือว่า ยังไงผมยังไม่ทราบนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปรึกษาเท่าแก่เลยนะครับ สิ้นมันหัวครับ น่าจะสิ้นหัวนะครับ แล้วทีนี้มัน ปัญหาที่ตามมาก็คือเบรกไม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ ล้อฝั่งนี้นะครับ ล้อขวา ตัวแม่นะครับ จะเห็นเป็น จระบีนะครับ เนี่ยครับ จระบีที่ออกมาจาก น่าจะสิ้นมันหัวนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นเบรกไม่อยู่นะครับ เบรกไม่อยู่จระบีแห้งนะครับ ลูกปืนแตกนะครับต่อไปนะครับปัญหาที่จะตามมานะครับถ้าไม่รีบทำนะครับ ผมจะทำหรือว่ายังไงนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย มันเปียกๆอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ร่องรอยนะครับ เปียกๆใช่เลยนะครับ ต่อไปก็จะร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับ อยู่ที่ล้อจักรฝั่งขวานะครับ ล้อจักรว่า ล้อจักรนะครับ ตัวแม่นะครับฝั่งขวานะครับล้อขวาล้อนี่นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับเพื่อนๆแห้งนะครับฝั่งนี้จะแห้งๆนะครับ เห็นปะ จะต่างกันนะครับกับฝั่งนี้นะครับ สิ้นหัวครับ นะครับโอเคนะครับ จะทำหรือว่ายังไงเดี๋ยวผมขอปรึกษาเท่าแก่ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ปรึกษาเท่าแก่เลยนะครับตอนนี้ก็ เริ่มลงกันแล้วนะครับ ผมจะเอายังไงดีเนาะนี่เนาะ นะครับ งานก็อยากวิ่งอยู่ดิ นะครับเพิ่งจะได้4เที่ยวเองนะครับเดือนนี้นะครับ หรือว่าผมจะทำล้อก่อนนะครับล้อเดียวไม่น่าจะนานหรอกนะครับ ล้อเดียวนะครับไม่นานนะครับ เดี๋ยวพาไปดู รถสวยด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่ครับเป็นรถของทางร้านเองนะครับ เป็นฮีโน่วิกเตอร์500นะครับผม เบื้องข้างข้างหน้านะครับ เอาคือเป็นจังที่พระเจ้าเสียดใส่ไม้บ่นี่ นะครับน่าจะทำใส่ใหม่มีไฟด้วยนะครับ จัดเต็มครับไม่ ลงตัวครับกันชนนะครับงามนะครับ สวยดีนะครับผมเป็นรถพ่วงนะครับเพื่อน รถพ่วง เดี๋ยวเราไปดูของเราครับ บรรยากาศทางเข้ามาก็จะ โล่งเย็นดีสบายนะครับมีร่ม ป่ายูคานะครับ เย็นสบายนะครับโอ้ เงียบดีแล้ววะ แถวบ้านเรานะครับ แถวบ้านนอกเย็นดีนะครับร่มเย็นสบายนะครับ อยู่นี่มีป่าพร้อมนี่ เอาเบ็ดมาใส่ไว้นี่ นะครับ ก็ระหว่างรอลงของครับ ก็ ถ่ายไปเรื่อยแหละครับ <laughs> นะครับเนาะ คนงานก็มาทั้งหมด4 คนนะครับ4 คน รวมเฉลี่ยอายุก็ประมาณ300กว่าๆนะครับ300เอาเลทไม่มีโฟล์คลิฟต์ตักมานะครับ ตอนนี้ ยังไม่มีโฟล์คลิฟต์ตักมานะครับ <laughs> โอ้ผู้งัดสบายเลยตัวบัดนี้ <laughs> ผู้งัดสบายแล้วว่างันเก็บผ้าผู้เก็บผ้าผู้แบกสบายนะครับ รถมาครับรถมานะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะขอ โทรปรึกษาเถ้าแก่ก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้ทำไหมนะครับ แต่ผมก็อยากทำนะครับกลัวมันไหม้ นะครับ กลัวมันไหม้นะครับ ถ้าไหม้ขึ้นมานี่แบบ เสียหายไปอีกนะครับ พี่น้องนะครับ ทั้งผ้าเบรกทั้ง ลูกปืน แทนที่จะได้เปลี่ยนแต่จระบีนะครับ เปลี่ยนแต่ซินกับจระบีนะครับ ทีนี้ มันจะเยอะกว่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่เสร็จง่ายด้วยนะครับ ผมว่าผมต้องทำก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจระบีมันจะแห้งนะครับ จะทำส่วนจะให้ทำอยู่ตรงไหนนั้นเดี๋ยว ผมต้องปรึกษาเถ้าแก่ก่อนนะครับ อันตรายเหมือนกันครับ ตัวซินเนี่ยครับ ซินมันรั่ว เพิ่งทำช่วงปีใหม่นะครับนี่ ทุกล้อนะครับ เปลี่ยนจระบีเปลี่ยนซินตอนปีใหม่นะครับ มันก็ห้างไว้แต่ว่า เพิ่งจะได้ นี่เดือนที่4ป่ะเมษานี่ นะครับ แต่ว่าก็วิ่งทุกวันวะเนาะ ไม่เป็นไรครับ แต่ล้ออื่นไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาอยู่คู่เดียวผมว่าอยู่ ตอนไปตรวจอยู่ขนส่ง มันเบรกไม่อยู่นะครับ หัวหน้าในขนส่งเขาก็บอกอยู่นะครับ ว่า ล้อขวาไม่มีเบรกนะ ผมก็นึกว่า มันไม่ได้ตั้งนะครับ นึกว่าช่างลืมขันให้นะครับ แต่ตอนนั้นน่ะ มันยังออกไม่เยอะครับ เพราะว่าผม มุดเข้าไปตั้งอยู่นะครับ แต่เขาก็ให้ผ่านนะครับ ตอนนั้นน่ะมันยังไม่เห็นนะครับ เพิ่งจะมาออกเยอะตอนนี้แหละครับ นะครับ เริ่มเป็น น้ำดำๆเป็นน้ำมันแล้วครับไหลออกมาแล้วครับ กับความร้อนมันเนาะ นี่ครับรถก็จะวิ่งผ่านไปผ่านแถวนี้บ้านทางนี้ไปบ้านไหนบุนี่นะครับผมก็บ่รู้กันนะครับ <laughs> คนในพื้นที่นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งน้ำแน่ด้วยครับ นะครับเนาะกะสิอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ผมเฮ็ดหยังอยู่ไสจังไดนะครับกะสิคอยเฮ็ดลงไปเรื่อยๆนะครับสิค่อยๆพัฒนาช่องขึ้นให้มันดีขึ้นดีขึ้น ค่อยๆพัฒนาช่องให้มันดีขึ้นดีขึ้นนะครับ จากที่เพื่อนๆไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะครับ <laughs> ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็มือใหม่อยู่นะครับ <laughs> มือใหม่นะครับ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาเท่าแก่เลยนะครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามช่องตั้มรถหกล้อดัมซิ่งด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไร ผิดไปพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ